ตอนที่ 43 ซุปเปอร์โนวาตัวจริง สารบัญ ขณะที่เหอหมิงเซวียนกำลังเฝ้าสังเกตการอยู่นั้น ผู้ชายซึ่งแต่งตัวเป็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งก็พากันเข้ามาในร้านหนังสือ ทันทีที่เข้ามาก็ถามว่าเถ้าแก่หนังสือของซูเปอร์โนวามีไหมครับ ยินดีต้อนรับ เถ้าแก่ยิ้มตอบไปว่าซูเปอร์โนวารอบนี้มีอยู่แล้วเพิ่งมาเมื่อเช้าแถวแรกทางขวานั่นมีทั้ง5เล่ม ครับ ทั้ง5คนวิ่งตรงไปยังหนังสือของซูเปอร์โนวาหนึ่งในนั้นพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้น ฉันขออ่านจอมมารทะลุมิติก่อนอันดับหนึ่งในซูเปอร์โนวาปีนี้เลยนะ ฉันอ่านอันดับ2งั้นฉันอ่านที่3ก็แล้วกัน เด็กผู้ชายกลุ่มนี้ตั้งใจเลือกหนังสือคนละเล่มกัน นับว่าตกลงกันได้แล้วเพราะเมื่อทำแบบนี้ทุกคนอ่านเจอผลงานที่ดีก็จะแนะนำกันแอละกัน มีเพียงเด็กชายคนสุดท้ายที่ไม่ได้พูดอะไร เขาสะพายกระเป๋าไว้ด้านหลังสวมแว่นตาดูแล้วเป็นการแต่งตัวสไตล์นักเรียนดีเด่น เขาหาที่นั่งลงในร้านเพื่อรอเพื่อนซึ่งกำลังเตรียมจะซื้อหนังสือเล่มใหม่ วาจือ มีเพื่อนคนหนึ่งชักชวน นายอย่ามัวแต่สนใจเรียนหนังสือทั้งวันสิ ครูยังบอกเลยว่าต้องเรียนกับพักผ่อนให้สมดุลกัน หานิยายมาอ่านสักเล่มสิ พวกนายอ่านไปเถอะ ผู้ชายที่ชื่อว่าหวาจือโบกมือ ฉันไม่สนใจนิยาย เหมือนว่านายคงไม่เคยอ่านนิยายสินะ เพื่อนอีกคนหนึ่งเอ่ยโน้มน้าว ไม่ลองจะรู้ได้ยังไงว่าไม่ชอบ ก็ได้หวาจือเองก็ไม่อยากทำตัวนอกคอก จึงหยิบ Prince of Tennis ขึ้นมานั่งลงอ่านหนังสือตรงที่นั่งด้านขวาของเหอหมิงเซวียน ผ่านไป10 นาที เด็กผู้ชายซึ่งอ่านจอมมารทะลุมิติก็วางหนังสือลง ขมวดคิ้วพูดว่า รู้สึกว่านิยายเล่มนี้ธรรมดามากเลย ก็เห็นอยู่ว่าตัวเอกเป็นจอมมาร แต่กลับไม่ดุดันสักนิดนิสัยเดิมก่อนทะลุมิติมาแก้ไม่ได้สินะ เล่มนี้พอใช้ได้ ผู้ชายคนที่พูดนั้นกำลังอ่านนิยายซึ่งได้อันดับ2ในซูเปอร์โนวาหนังสือชื่อ ฉันกลายเป็นสัตว์อสูรขององค์หญิง แค่นิสัยของตัวเอกฉันไม่ชอบรู้สึกว่าป้วนเปี้ยนอยู่กับผู้หญิงทั้งวัน ซูเปอร์โนวาครั้งนี้ไม่โอเค เพื่อนคนอื่นๆก็ทยอยกันวางหนังสือในมือลงได้ข้อสรุปตรงกันท่าทางและดูผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดหวาจือไปกันเถอะหวาจือไม่ตอบ เพื่อนๆจึงตะโกนว่าหวาจือไปกันหวาจือก็ยังไม่ตอบ เพื่อนๆรู้สึกประหลาดใจต่างคนต่างมองหวาจือแต่กลับพบว่าหวาจือกำลังกอด Prince of Tennis อ่านอย่างใจจดใจจ่อจนทุกคนตะโกนเรียกก็ยังไม่ได้ยิน ทันใดนั้นเพื่อนๆก็นึกสนุกขึ้นมา หนึ่งในนั้นรำพันว่าหวาจือนี่มันอ่อนหัดจริงๆเหมือนฉันตอนอ่านนิยายครั้งแรกเลย แค่หนังสือเล่มเดียวอ่านแล้วอินขนาดนี้ ตอนนี้อ่านหนังสือมาหลายเล่มก็เลยเรื่องมากขึ้นทุกวัน เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าไม่สนใจนิยาย นิยายที่หวาจืออ่านก็เหมือนจะเป็นผลงานในซูเปอร์โนวาครั้งนี้นะ แต่ว่าเป็นอันดับสุดท้ายของซูเปอร์โนวาเขียนเกี่ยวกับการแข่งขันเทนนิสที่เป็นแนวเฉพาะกลุ่ม ไม่ค่อยเหมาะกับคนอ่านที่เล่นเทนนิสไม่เป็นอย่างพวกเราเท่าไหร่ หา เมื่อได้ยินเพื่อนพูดถึงตนเองหวาจือถึงได้สติกลับมาราวกับเพิ่งตื่นขึ้นจากความฝัน เอ่ยอย่างอิดออดว่าฉันยังอยากอ่านต่ออ่านนิยายเรื่องนี้สนุกมากเลยนะ นายซื้อกลับบ้านไปเลยก็ได้นี่ มีคนเสนอแนะขึ้นมาอย่างหยอกล้อจากนั้นทุกคนก็หัวเราะออกมาพูดจากใจจริงว่าล้อเล่นหน้าไม่รีบๆถ้างั้นพวกเราเอาก็ลองดูหน่อยไหมว่า taste ของเด็กเรียนอย่างหวาจือเป็นยังไง ได้ พวกเขาวางหนังสือในมือลงก่อนจะคว้า Prince of Tennis ขึ้นมาอ่าน ยังไงก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วถึงประเภทของหนังสือเล่มนี้จะไม่ตรงกับรสนิยมของพวกเขาก็เถอะ หวาจือดวงตาเป็นประกายจากนั้นก็อ่าน Prince of Tennis ต่อไปอย่างไม่รีรอ เขารู้สึกว่าตนได้เปิดประตูบานกว้างสู่โลกใบใหม่ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง จู่ๆผู้ชายหนึ่งในนั้นก็พุ่งขึ้นมา แม่เจ้านิยายเรื่องนี้ที่หวาจืออ่านมันสนุกจริงๆนั่นแหละต่างกับที่ฉันจินตนาการไว้ลิบลับ ใช่ใช่ใช่ประโยคนี้กระตุ้นความเห็นพ้องต้องกันของคนอื่นๆ ฉันอยากจะบอกว่าเห็นชัดๆว่าฉันไม่รู้เรื่องเทนนิสเลยก็ยังอ่านสนุก หลงมาตัวเอกโคตรจะเท่เลย ฉันชอบโจจู้หนึ่งหลงมาถนัดซ้ายด้วยแหละ ตอนนอสอเน็กช็อตอย่างโหดเลย ผู้ชายกลุ่มนี้กระซิบกระซาบกันเป็นเพราะเสียงดังเกินไปพานให้ผู้คนโดยรอบส่งสายตาโกรธเคืองมาให้ เบาเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอโทษครับ พวกเขาจึงรีบเงียบเสียงจากนั้นก็ลากหวาจือออกไปอย่างหดหู่ ต่างคนต่างซื้อ Prince of Tennis แล้วก็เดินออก จากร้านไป ในตอนนั้นเหอหมิงเซวียนได้เห็นกระบวนการตั้งแต่ที่ผู้ชายกลุ่มนั้นไม่สนใจจนท้ายที่สุดแล้วก็ซื้อ Prince of Tennis ไปกับตาตนเอง แรกเริ่มเดิมทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ทว่าสุดท้ายเด็กนักเรียนกลุ่มนั้นก็คุยกันอย่างออกรสออกชาติ แถมตอนที่ซื้อ Prince of Tennis ติดมือกลับไป เขาก็ยังจับจ้องไม่วางตา สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ เหอหมิงเซวียนหยิบ Prince of Tennis ออกมาอย่างงอดไม่ได้ ยามนี้ในใจของเขามีคำถามอยู่เต็มไปหมด บางทีในหนังสืออาจมีคำตอบก็ได้ เขายังคงนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของร้านหนังสือ แสงแดดส่องสะท้อนลงมาบนหนังสือ มองดูแล้วก็เป็นนิยายเล่มหนึ่ง เพียงแต่เหอหมิงเซวียนไม่รู้เลยว่าตัวเขานั่งนิ่งอ่านหนังสืออยู่1 ชั่วโมงเต็มๆราวกับถูกแช่แข็งนอกจากพลิกหน้ากระดาษที่แทบจะทำลงไปเพราะสัญชาตญาณแล้ว เขาแทบไม่ได้ขยับแม้แต่ครึ่งก้าว ฮัตชิว มีคนจามในร้านหนังสือ เหอหมิงเซวียนจึงตกใจจนสะดุ้งโหยงราวกับตื่นจากความฝัน จึงพบว่าตนเองนั่งจนก้นชาไปหมดแล้ว ทว่าชั่วขณะนั้นดวงตาของเขาเป็นประกาย ทั้งร่างสั่นสะท้านเบาๆ ที่แท้นิยายแนวแข่งขันกีฬาก็เขียนกันแบบนี้เอง ความคลางแคลงใจของเขาพลันคลี่คลาย ประหนึ่งเขาตื่นรู้ก็มิปาน ในจินตนาการแรกเริ่มของเหอหมิงเซวียน นิยายแอนวการแข่งขันกีฬาซึ่งไม่เป็นที่นิยมอย่าง Prince of Tennis น่าจะขาดอารมณ์ร่วมและชวนให้สับสนสำหรับนักอ่านที่เล่นเทนนิสไม่เป็น จนกระทั่งเขาเปิดอ่านจึงได้พบว่าตนเองนั้นคิดผิดมหันต์เขาไม่รู้เรื่องเทนนิสแม้แต่นิดเดียว แต่นี่คือนิยายที่ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเทนนิสก็สนุกได้ เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นจังหวะของเนื้อเรื่องหรือตัวละครก็เหมาะสมกับนักอ่านที่ชื่นชอบแนวแฟนตาซีเยาวชนได้ ถึงขั้นที่แม้แต่เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเทนนิสที่สอดแทรกอยู่ในเรื่องก็ไม่น่าเบื่อเลย กลับทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกว่าตนได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้ว สอเน็กช็อตโค่นหมีสีน้ำตาล ทวิสเซิร์ฟ เมื่อท่าไม้ตายอันแพรวๆเหล่านี้ปรากฏขึ้นในหนังสือ กอบกับบทบรรยายอันสมจริงจนทำให้คุณลุงคนหนึ่งอย่างเหอหมิงเซวียนรู้สึกเลือดลมโหมคลั่งขึ้นมา คำอธิบายเกี่ยวกับสมาชิกในทีมโรงเรียนชิงชุนนั้นดูราวกับทะลุออกมาจากกระดาษ และมาอยู่ตรงหน้าของเขา เขาถึงกับดีใจไปกับชัยชนะของทีมโรงเรียนชิงชุน กระวนกระวายกับอุปสรรคของทุกคน และใคร่ครวญถึงการดำเนินเรื่อง พระเจ้าช่วย ความสงสัยทั้งหมดล้วนคลี่คลายอย่างง่ายดาย ทำไมหลังจากที่ทุกคนอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วถึงเลือกที่จะซื้อกลับไปนะหรือ ก็เพราะว่านิยายเรื่องนี้มันสนุกนะสิ เหอหมิงเซวียนจ้องมองชื่อฉูขวงด้านหลังคำว่าผู้เขียน ในใจก็พลันเต้นโครม หนังสือเล่มนี้ต้องบุกเบิกการเติบโตของนิยายแนวแข่งขันกีฬาในฉินโจวอย่างแน่นอน ฉูขวงน่ากลัวเกินไปแล้ว เขาเชื่อสนิทใจแล้วว่าตนพ่ายแพ้ ทุกคนประเมินฉูขวงต่ำเกินไปรวมไปถึงคลังหนังสือซิลเวอร์บลู พวกเขาถึงกับจัด Prince of Tennis ไว้แค่อันดับ 5 ของ Supernova Award แถมยังพูดเสียดิบดีว่าทำเพื่อให้ประเภทนิยายในตลาดเกิดความหลากหลาย นี่แหละที่เรียกว่ามีของดีอยู่กับตัวแต่ไม่รู้ นิยายระดับนี้มีไว้ให้คลังหนังสือซิลเวอร์บลูของพวกแกใช้เพิ่มความหลากหลายในตลาดเฮรอกระ รอดูก่อนเถอะทุกคน อีกไม่นานตลาดนิยายก็จะแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่าใครคือซูเปอร์โนวาตัวจริงของปีนี้ จุด1โจจู้คือฟูจิชูสุเกะจากเรื่อง Prince of Tennis เจ้าชายลูกสักหลาด ตอนที่ 44 เขาคลังหนังสือซิลเวอร์บลูย่อมไม่มีทางส่งคนมานั่งจับตามองผู้คนในร้านหนังสือเช่นเหอมิงเซวียนผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวที่พอจะสะท้อนผลงานซึ่งตีพิมพ์จากซูเปอร์โนวาหลังจากวางแผงขายตามท้องหนังสือเป็นวงกว้างก็คือเสียงตอบรับจากผู้อ่าน เริ่มต้นจากเพียงจุดเล็กๆถึงอย่างไรการอ่านหนังสือจำเป็นต้องใช้เวลาสำหรับสำนักพิมพ์แล้วคำวิจารณ์แค่เล็กๆน้อยๆไม่ได้มีค่าให้อ้างถึงมากนักทว่าหลังจากที่นักอ่านกลุ่มแรกทยอยกันอ่านนิยายจบแล้วเสียงตอบรับของผลงานทั้ง5เรื่องจากซูเปอร์โนวาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาในช่องคอมเมนต์ในเว็บไซต์ทางการของคลังหนังสือซิลเวอร์บลู สิ่งที่สร้างความวิตกกังวลให้แก่สำนักพิมพ์ก็คือนิยายอันดับหนึ่งซึ่งบริษัทตั้งความหวังเอาไว้สูงลิบอย่างจอมมารทะลุมิติกลับไม่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่จากคะแนนเต็ม10คะแนนนักอ่านส่วนมากกดให้แค่ไม่ถึง5ดาวราวกับว่าทุกคนไม่ชอบรูปแบบของนิยายเรื่องนี้ ใช้วิธีเปลี่ยนน้ำแกงแต่ไม่เปลี่ยนเครื่องสมุนไพรตัวเอกทะลุมิติมาเป็นถึงจอมมารแล้วแต่ดันให้ความรู้สึกกระจอกมากในเมื่อเขียนขึ้นมาจากมุมมองของจอมมารงั้นก็ไม่ควรจะเขียนให้ตัวเอกกระจอกขนาดนั้นหรือว่าถ้าตัวเอกไม่กระจอกนักเขียนก็จะเขียนไม่ออกแล้วอ่านจบก็รู้สึกเสียดายที่ซื้อหนังสือเล่มนี้เลยตัดจบไปเลยไม่สนุกนิยายของชินโจแบ่งเล่มตีพิมพ์เพราะฉะนั้นยอดขายของเล่มแรกจึงสำคัญมากนิยายที่ยอดขายไม่ดีก็จะถูกตัดจบได้ง่ายสำนักพิมพ์จะแจ้งนักเขียนเร่งเขียนให้จบทันทีที่ผลงานซึ่งแผนเดิมมี10เล่มขึ้นไปเจอกับการถูกตัดจบสุดท้ายแล้วถูกนักเขียนบีบให้สั้นลงจนเหลือแค่ 3-5 เล่มถึงอย่างไรสำนักพิมพ์ก็อยากกันทรัพยากรไว้ให้กับผลงานที่มีศักยภาพมากกว่า ผู้คนจำนวนมากต่อว่าต่อขานแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกเสียงตอบรับจะแย่ไปซะหมดมีนักอ่านบางคนที่รู้สึกว่ามุมมองของจอมมารทะลุมิตินั้นแปลกใหม่มากถึงแม้จะเป็นขวดใหม่ใส่เหล้าเก่าแต่อย่างน้อยตัวตนของตัวเอกนั้นต่างจากรูปแบบผจญภัยในต่างโลกแบบดั้งเดิมไม่ต้องถึงขั้นตัดจบหรอกไม่แน่ว่าตอนหลังๆอาจปังก็ได้เรื่องแบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตอนนี้ในตลาดมีนิยายซึ่งดังเป็นพลุแตกเรื่องหนึ่งเมื่อเพิ่งวางขายเสียงตอบรับธรรมดามากยอดขายก็พอฝืนรับได้ในตอนนั้นสำนักพิมพ์แจ้งกับนักเขียนว่าจะตัดจบใครจะรู้แล้วว่าหลังจากวางขายไป2เล่มก็กลับตาลปัตรเนื้อเรื่องของหนังสือขึ้นถึงจุดไคลแม็กซ์ยอดขายพุ่งสูงขึ้นมาจนถึงกับต้องยกเลิกแผนการตัดจบไปเสียดื้อๆหนังสือเรื่องนี้จนถึงปัจจุบันก็ยังทยอยออกเป็นซีรีส์ถึงเล่มที่22แล้ว ทว่ากรณีแบบนี้น้อยเสียยิ่งกว่าน้อยนั่นเป็นเพราะถ้าหากเล่มแรกไม่สามารถดึงดูดผู้อ่านได้แล้วแล้วก็ยากที่เล่มต่อๆไปจะรั้งให้ผู้อ่านอยู่จนถึงจุดพีคได้มีเพียงการเปิดเรื่องที่ดึงดูดผู้อ่านได้นิยายถึงจะสามารถตีพิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆอย่างมั่นคง ไม่ใช่แค่อันดับหนึ่งที่เสียงตอบรับไม่ดีนักผลงานอันดับที่ 1-4 ของซูเปอร์โนวาผลตอบรับก็ธรรมดามากมีเพียงคะแนนของอันดับ 2 ซึ่งแตะถึง 5 คะแนนแต่ว่า 5 คะแนนในตลาดนิยายก็นับได้แค่ว่าผ่านเกณฑ์ไม่ได้เรียกว่าดีเดอะไร ปีนี้ลำบากแล้วในการประชุมของคลังหนังสือซิลเวอร์บลูอีก1สัปดาห์ให้หลังบรรณาธิการซึ่งอ่านรีวิวของนิยายเหล่านี้ได้แต่ทอดถอนใจฉันคิดว่ายอดขายของจอมมารทะลุมิติจะพุ่งซะอีกแต่เพราะนักอ่านอ่านนิยายแนวผจญภัยในต่างโลกมากขึ้นเรื่อยๆมาตรฐานของทุกคนก็สูงตามไปด้วยพูดได้ถูกต้องไม่ใช่ว่าซูเปอร์โนวาในครั้งนี้สู้ครั้งก่อนๆไม่ได้หรอกแต่เป็นเพราะรสนิยมของนักอ่านสูงขึ้นเรื่อยๆมีน่าล่ะ หัวหน้าบกไก่ถึงได้สนับสนุนให้แนวใหม่ๆติดอันดับแนวเดิมนักอ่านอ่านกันจนเอียนแล้วนิยายจะต้องนำเสนอความตื่นเต้นรูปแบบใหม่บ้าง อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ในช่วงแรกๆละครโทรทัศน์พล็อตหนักสมองอย่างรถชนมะเร็งหรือแท้งลูกเทือกนี้ปรากฏบ่อยครั้งในโทรทัศน์ บรรดาผู้ชมไม่ได้ดูเอาสนุกเหมือนเดิมแล้วแต่ในปัจจุบันถ้าหากมีเนื้อเรื่องประเภทนี้ขึ้นมาอีกผู้ชมก็คงชี้หน้าด่ากราดผู้กำกับไปแล้ว ในวงการนิยายก็เช่นเดียวกัน เมื่อหลายปีก่อนนิยายแนวผจญภัยในต่างโลกไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็โด่งดังได้ ตัวอย่างเช่นนิยายเรื่องพกโทรศัพท์ข้ามมิติ เล่าถึงตัวเอกไปยังต่างโลกแล้วยังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ พล็อตไม่เป็นโลเป็นพายตลอดทั้งเรื่อง หากใช้สายตาในตอนนี้มองเรื่องนั้นคงรู้สึกสาหัสสากรรจ์จนทนดูไม่ได้ แต่ในตอนนั้นนักอ่านก็ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด หยางเฟิงจงใจปลอบทุกคน นิยายเรื่อง Prince of Tennis ถึงจะได้เป็นอันดับสุดท้ายในซูเปอร์โนวาแต่เสียงตอบรับก็ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ได้คะแนนสูงถึง 8.5 คะแนนแล้วเป็นคะแนนที่สูงมาก หยางเฟิงพูดได้ถูกต้องแล้ว แม้ว่าชื่อเสียงของสี่เล่มแรกจะไม่เป็นดังใจหวัง แต่ Prince of Tennis ได้คะแนนที่สูงมาก คำวิจารณ์จากนักอ่านในช่องคอมเมนต์นั้นมีค่อนไปทางชื่นชมเป็นหลัก เล่มนี้สนุกที่สุด นึกไม่ถึงเลยว่านิยายแนวแข่งขันกีฬาอย่างแข่งเทนนิสจะเขียนให้ตื่นเต้นได้ขนาดนี้ ฉันหยิบจากร้านหนังสือมาอ่านเล่นๆคิดไม่ถึงว่าหนังสือเล่มนี้หยิบมาแล้วว่าจะวางไม่ลง ขายเรื่อง Prince of Tennis สุดใจ เป็นความสดชื่นแปลกใหม่ของซูเปอร์โนวาอ่านแนวผจญภัยในต่างโลกจนเบื่อ ได้เปลี่ยนอรรถรสบ้างก็ดีเกินคาดแฮะ ฉันแนะนำเรื่อง Prince of Tennis กับเพื่อนไปตั้งหลายคน แต่บางคนก็ไม่สนใจพวกเขาก็เหมือนฉันก่อนหน้านี้แหละ ไม่เข้าใจเสน่ห์ของนิยายแอนวการแข่งขัน อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว กองบรรณาธิการย่อมรู้ว่าคะแนนของ Prince of Tennis สูงมาก สามารถพูดได้ว่าเรตติ้งดีก็เหมือนสายน้ำรินไหลไม่หยุดยั้ง ทว่าสำหรับคลังหนังสือ Silver Blue แล้ว คำวิจารณ์ของนิยายเรื่องนี้นับเป็นเพียงรางวัลปลอบใจ เพราะแนวของนิยายเรื่องนี้ไม่เป็นที่นิยม ยอดขายแทบไม่มีทางพุ่งได้เลย ไม่มีประโยชน์ แอนวนิยายเฉพาะกลุ่มเกินไป ชมว่าดีไม่ได้แปลว่าจะซื้อนี่ เห็นได้ชัดว่าเหล่าบรรณาธิการไม่ได้ตื่นเต้นเลย ทุกสำนักพิมพ์ล้วนมีนิยายที่ได้คำสรรเสริญแต่ไม่ได้ยอดขาย สำหรับนิยายเหล่านี้สำนักพิมพ์ขนาดใหญ่มักจะมีท่าทีสนับสนุน ต่อให้ยอดขายไม่ดีก็ยังจะให้ทรัพยากรในการตีพิมพ์ ก็เหมือนกับหนังอาร์ตบางเรื่องที่บริษัทต้องคอยอวดอ้างสรรพคุณ แต่เงินที่บริษัทได้รับจริงๆยังต้องพึ่งยอดขายจากนิยาย อย่าเพิ่งท้อสิ บรรณาธิการบางคนมีท่าทีไม่พอใจ ดูท่าทางของพวกเธอสิยอดขายยังไม่ออกมาเลยคำวิจารณ์ไม่ใช่ทุกอย่างมีนิยายบางเรื่องที่ผลตอบรับไม่ดีแต่ยอดขายกลับดีมาก ก็จริง ยังมีโอกาส ก็แค่เสียงตอบรับ ในดวงตาของเหล่าบรรณาธิการยังคงมีไฟแห่งความหวัง ผลตอบรับไม่ใช่ทุกอย่างในตลาดมีนิยายบางเรื่องที่ได้รับคำชมมาดีแต่ยอดขายไม่ดี และมีหนังสือบางเล่มที่เห็นอยู่ทนโท่ว่าคำวิจารณ์ย่ำแย่มาก แต่ยอดขายกลับสูงลิบสมัยนี้นักอ่านจำนวนมากก็ย่อหยิ่งปากไม่ได้ตรงกับใจ ในสายตาของทุกคน Prince of Tennis จัดอยู่ในประเภทแรก แล้วเล่มอื่นๆในซูเปอร์โนวาก็อาจจะอยู่ในประเภทหลัง คนกลุ่มนี้หลอกง่ายจริง ๆ เลย รองบรรณาธิการลอบเบ้ปาก ผลงานที่ได้รับคำชมแต่ยอดซื้อไม่สูงนั้นมีน้อยมาก ทว่าผลงานที่คำวิจารณ์เละเทะแต่ยอดขายดีนั้นก็มีไม่มาก ในเกณฑ์ทั่วไปของตลาดหนังสือโดยส่วนมากทั้งคำวิจารณ์และยอดขายจะแปรผันตรงกัน แยกย้ายเถอะ หัวหน้าบรรณาธิการกล่าวพลางโบกมือ หลังจากที่ผู้คนแยกย้ายกันไปหัวหน้าบรรณาธิการก็กระวนกระวายขึ้นมาทันที ท่าทีเช่นนี้ยังเทียบไม่ได้กับบรรดาบรรณาธิการเมื่อครู่ ดูท่าซูเปอร์โนวาในครั้งนี้จะหมดรูปแล้ว นอกจากว่าจะมีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์รองบรรณาธิการซึ่งยังไม่ได้ออกไปยิ้มคืนเอ่ย พวกเราไปดูที่แผนกสถิติสักรอบกันดีกว่า ยอดขายสัปดาห์แรกของซูเปอร์โนวาทางนั้นคงออกมาแล้ว พวกเราไปดูหน่อยว่าปาฏิหาริย์อยู่ที่ไหน หัวหน้าบรรณาธิการ ทั้งสองเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ไปยังแผนกที่เกี่ยวข้อง หัวหน้าและรองบรรณาธิการมองไปยังหญิงสาวหัวหน้าแผนกสถิติพร้อมกัน ยอดขายอาทิตย์แรกของซูเปอร์โนวาตอนนี้น่าจะออกมาแล้วใช่ไหม ออกมาแล้ว หัวหน้าหญิงมีสีหน้าเย็นชาอยู่สักหน่อย ราวกับว่าหัวเสียกับเจ้าสองคนนี้มาก ตอบประโยคเดียวก็หันกลับไปทำงานต่อ ตารางสถิติอยู่บนโต๊ะไปดูเองมีอะไรไม่เข้าใจค่อยมาถามฉัน พวกเราไปล่วงเกินอะไรเธอละเนี่ย หัวหน้าและรองบรรณาธิการมองหน้ากัน จากนั้นก็หยิบตารางสถิติขึ้นมาดู ทันทีที่มองดูความหวังสุดท้ายของ พวกเขาก็พังทลายลงนั่นก็เพราะจอมมารทะลุมิติซึ่งมียอดขายสูงที่สุดทำได้แค่ 180,000 เล่ม นี่มันซูเปอร์โนวาเชียวนะ ที่ผ่านมาหากเป็นผลงานจากซูเปอร์โนวาอวอร์ดยอดขายในสัปดาห์แรกไม่เกิน 300,000 เล่มก็แทบไม่มีหน้าออกจากบ้านไปทักทายคนแล้ว ปีนี้เรื่องที่ยอดขายสูงสุดยังไม่ถึง 200,000 เล่มด้วยซ้ำ แต่อย่างน้อยก็มีจุดที่ดีอยู่บ้าง นั่นก็คือ 5 อันดับแรกของซูเปอร์โนวายอดขายก็สอดคล้องกับแต่ละอันดับอย่างสมบูรณ์แบบ หัวหน้าบรรณาธิการยกข้อดีขึ้นมา อย่างน้อยพวกเราก็คาดการยอดขายแต่ละอันดับไว้ไม่ผิด ตัวเลขยอดขายไม่ดีคิดยังไงก็เป็นความผิดของคนอ่าน ใช่แล้ว รองบรรณาธิการพยักหน้าตาม หัวหน้าหญิงซึ่งออกไปเพิ่งกลับมา ได้ยินบทสนทนาของทั้งสองก็เดือดดาลขึ้นมาทันที จึงเริ่มระเบิดอารมณ์ พวกคุณสองคนคาดการไว้ไม่ผิดงั้นเหรอ โทรศัพท์ฉันสายแทบไม่แล้วรู้บ้างไหม ร้านหนังสือทั่วทั้งฉินโจวโทรมาเร่งให้ฉันส่งของ ตอนนี้ฉันต้องคอยรับสายทั้งวันนอ ฝั่งนั้นโทรติดปุ๊บก็พูดแต่ Prince of Tennis Prince of Tennis เร่งจนสมองฉันแทบระเบิดแล้วโว้ย พวกคุณรู้หรือยังว่าตอนนี้ supply ของสินค้ามันวุ่นวายขนาดไหน ฉันหัวเสียยิ่งกว่าคนเป็นวัยทองแล้วพวกคุณรู้ไหมหา พวกคุณรู้ไหมว่าหลายวันมานี้ฉันแทบไม่ได้หลับสนิทอย่างคนอื่นเขาเลย หัวหน้าหญิงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ปืนใหญ่แห่งคำบริภาษระดมซัดเข้าใส่ จนน้ำลายแตกฟองแทบเปียกเต็มหน้าหัวหน้าและรองบรรณาธิการ ทั้งสองตัวสั่นสะท้านด้วยความตกใจ เรื่องนั้น ทั้งสองอ่านตารางสถิติอย่างระมัดระวัง อ่านถี่ถ้วนจนมั่นใจแล้วจึงกล่าว ยอดขายของ Prince of Tennis เป็นอันดับสุดท้าย สินค้าจะไปขาดได้ยังไงเจ๊ดากราดอย่างกับกินปืนเข้าไป เรื่องนี้มันต้องมีตรงไหนผิดพลาดละมั้ง ผิดพลาด หัวหน้าหญิงมองทั้งสองด้วยสายตาราวกับมองตัวตลกผู้โง่เขลา Prince of Tennis มีในสต็อกแค่100,000 เล่ม แทบจะไม่พอให้เอาไปหย่าซอกฟันของร้านใหญ่ๆด้วยซ้ำซูเปอร์โนวาวางแผงออกไป3วันก็ขายหมดแล้ว คุณจะให้ไปเพิ่มยอดขายได้ยังไง หัวหน้าและรองบรรณาธิการยืนตะลึงงัน ทั้งสองมัวแต่สนใจอันดับยอดขายของซูเปอร์โนวาจนลืมไปเรื่องที่ Prince of Tennis ตีพิมพ์ครั้งแรกแค่100,000 เล่ม จนกระทั่งถูกหัวหน้าหญิงด่าไปยกหนึ่งถึงนึกออก ในยามนี้ต่างคนต่างมองตากันในที่สุดก็ตระหนักเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ปาฏิหาริย์ที่พวกเขาโหยหาคล้ายกับจะปรากฏขึ้นแล้ว ทั้งสองท่าน หัวหน้าหญิงผุดรอยยิ้มน่าสะพรึงกลัว น้ำเสียงอ่อนโยนพิลึก โปรดบอกดิฉันมาว่าไอ้งั่งคนไหนมันตัดสินใจให้ Prince of Tennis ตีพิมพ์ครั้งแรกแค่100,000 เล่ม เขา หัวหน้าบรรณาธิการและรองบรรณาธิการต่างคนต่างชี้อีกฝ่าย